ชื่นใจครับดีใจสำหรับเราทั้งคู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมก็วันนี้ทุกคนก็แบบมาให้กำลังใจกันแล้วก็รวมถึงในโซเชียลมีเดียด้วยทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทั้งคู่ในทุกๆผลงานที่เราทำก็ชื่นใจครับ
อย่างแฟนๆยังเรียกร้องอยากให้กลับมาเล่นละครด้วยกันอีก จะมีโอกาสได้เห็นไหมคะ
โอ
อันนี้ก็ต้องรอติดตามชมในอนาคตนะคะ
้ อ่าใช่ครับผม ก็เคยพูดไปว่าถ้าแบบอยากจะเล่นด้วยกันก็จะเป็นละครแบบแนวไหนนะ
Comedy action
comedy action comedy action
เออ ทำไมคือแบบเราอยากไปใน way นั้นบ้างเหรอคะหรือว่ายังไง
ใช่ครับเพราะว่าที่ผ่านมาเป็นแนวแบบดราม่าไปแล้วนะโรแมนติกดราม่าไปแล้วก็เลยอยากจะเป็นแนวที่เป็นแบบโรแมนติกแอคชั่น comedy action อย่างเช่น
ใช่ตรงนี้เลยเหรอ
ครับ
เออ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องรอลุ้นกันเนาะเผื่อจะได้มีให้ชมกัน
อะไร
ค่ะแล้วงานอื่นๆล่ะคะ
อ่าก็งานอื่นๆก็จะมีเอ่อสำหรับเราก็จะเป็นแบบคอนเทนต์เนาะก็ในในคอนเทนต์อะไรต่างๆที่เอ่อทุกคนจะได้รับชมกันในโซเชียลมีเดียต่างๆด้วยเหมือนกันครับ
กับแฟชั่นคู่
ครับ
แฟนก็ฟินหนักมากเหมือนกัน
ครับผม ก็เป็นแฟชั่นที่เนาะเราก็คือชื่นชอบแฟชั่นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เนาะ
แล้วก็เหมือนเราได้ลองอะไรใหม่ ๆ ด้วย
อ่าใช่ครับผมเพราะว่าบางเอ่อทุกคนอาจจะเห็นในรูปรูปแบบของเราที่เป็นในฐานะละครเนาะตัวละครอันนี้เราทุกคนก็จะได้เห็นเราในฐานะที่เป็นพีคเองแล้วก็มิ้นท์เองด้วยเหมือนกันในฐานะแบบอ่านายแบบนางแบบท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่ง
ครับผมอะไรแบบนี้
ตอนทำงานร่วมกันเป็นยังไงมันแบบ feel ไหนคะสำหรับวันนั้นที่ถ่ายถ่ายแบบ ออกมา
โอ้โห
คุณบ้าน
feel มัน feel ไหนล่ะ
คุณบ้านบ้าน
มัน มัน
อาศัยถ้อยทีกันค่ะวันนั้นก็คือถ่ายหลายลุคเหมือนกัน
อ่า ครับใช่
อืมแต่ว่าสนุกมากแล้วก็เหมือนได้ลองเปลี่ยนลุคหลายๆลุคด้วยที่เราไม่เคยแต่งกัน
ใช่ครับแล้วก็ได้ได้ลอง carry เสื้อผ้าอะไรใหม่ๆเนาะก็จะได้มีชุดที่แบบบางทีเราก็มองกันแล้วก็ บางทีชุดที่บิ๊กใส่เนี่ยครับน้ำหนักประมาณห้ากิโลกรัมอะไรแบบนี้ก็แบบโอ้มันยก weight อยู่ตลอดเวลาอะไรแบบนี้ ครับ
จะขออนุญาตอัปเดตในเรื่องของสุขภาพของน้อง ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเราคะหลังจากตอนนั้นที่เหมือนเราโหมงานหนักเราไม่สบาย
อ๋อตอนนี้สุขภาพที่แข็งแรงดีแล้วครับแล้วก็เอ่อก็วันนั้นขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเนาะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับตอนนี้ก็หายแล้วแล้วก็ พร้อมจะลุยงานต่อไปในทุกๆแบบ part ของของการทำงานเลย
มันทำให้เราต้องแบบดูแลตัวเองเข้มงวดขึ้นไหมคะสำหรับสุขภาพ
มากขึ้นครับมากขึ้นก็ต้องทานอาหารให้มากขึ้นทานอาหารก็สามารถสั่งไลน์แมนได้ถ้าทุกคนอยากจะทานอาหาร
เออ
ยังมีให้กำลังใจยังไงบ้าง
โห
ตอนเขาป่วย
ดูแลยังไงบ้าง
ก็นั่นแหละค่ะให้พักผ่อนเยอะๆค่ะ ซึ่งช่วงนั้นคือเขาก็หักโหมด้วย ทั้งแบบซ้อมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็รู้คือทุกคนแบบเป็นหมดแบบว่าเหนื่อย แต่ทุกคนก็เต็มที่กับโชว์มากๆ แต่ก็ต้องนั่นแหละค่ะฝากทุกคนแบบเช็คร่างกายตัวเอง
ที่สำคัญที่สุดน่าจะเป็นเรื่องสุขภาพนี่แหละครับสำหรับทุกคนเลยไม่ว่าจะอะไรก็ตามสุขภาพสำคัญที่สุด
แต่ย้อนไปก็คือเหตุการณ์ก่อนที่จะโชว์ใช่ไหมที่แบบเออ
ใช่
ตอนนั้นเอาความรู้สึกตัวเองคิดว่าเราจะแบบไหวดีขึ้นแล้วกลับมาขึ้นโชว์ทันไหมคะ
เอาพูดตรงๆจำ
ทำอะไรไม่ได้อะ
จำอะไรไม่ได้ครับผม น่าจะคือพยายามก็มีคนถามแหละว่าแบบเป็นยังไง แต่ก็ยัง remind อะไรมากไม่ค่อยได้ว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น
แต่คือทุกคนเห็นสภาพเขาแล้วก็คือ ไม่ได้แน่นอนคือให้ทุกคนคือคือบอกรีบดูน้องรีบออกมาแล้วว่าแบบเอออาจจะต้องขึ้นเดี่ยวนะหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ
ซึ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เขาเป็นหนักจริงๆค่ะ
แต่ว่าจำจำได้เดี๋ยวคือตอนนั้นพยายามจำพยายาม remind blocking ให้ได้เนาะแต่ก็ จำอะไรไม่ได้แต่ก็ในแต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องขึ้นโชว์อยู่ดีแหละครับเพราะว่ามีคนห้าพันกว่าคนเนาะรอเราอยู่ที่ฮอลล์เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่พี่แบบ เราจะจะอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นพี่ก็ต้องขึ้นมา
ก็เรียกว่าสปิริตแรงกล้ามาก
ก็เรียกว่าสปิริตไหมมันก็เอา
สปิริตค่ะ
ทำเต็มที่แหละครับทำเต็มที่แหละแล้วก็คือเราก็ไว้ใจเขาด้วยเนาะไม่ว่าจะอะไรคือเขาก็ยังอยู่อยู่ตรงนี้เสมอว่าแบบในในตอนที่แบบเราไม่ไหวอะไร
แต่พอตอนขึ้นโชว์คือเหมือนไม่ได้ป่วยเลยนะ
นะ
ถูกไหมตอนแบบ
หลังหลังกล้องคือทุกคนช่วยกันแบกผมถามตัวเอง
เออแต่พอเราแบบ
สุดมาก
on stage เราก็แบบ
ก็ ก็เต็มที่ครับเอาเอาให้มันออกมาแบบ perfect ที่สุดแหละเพราะว่า พี่ก็เป็นคน concern เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันเนาะถ้ามันออกไปแล้วมันแบบไม่ออกมา ดีที่สุดอะก็ ไม่อยากขึ้นไปอะไร
ขอบคุณแฟนๆยังไงบ้างคะที่แบบคอยส่งกำลังใจคอยเป็นห่วงเรา
โอ้ก็ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนที่ได้เห็นเกือบทุก message เนาะไม่ว่าจะเอ่อ message ทางด้านด้านไหนก็ตามคือทุกคนเป็นกำลังใจให้ทางพีคเองแล้วก็ทางมิ้นเองด้วยเหมือนกันแล้วก็พี่ๆน้องๆดวงใจเทวพรหมทุกคนด้วยยังไงก็ขอบคุณสำหรับความรักนะครับขอบคุณทุกคนมากๆครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ